สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเอกแล้วนะครับ มื้อนี้สิพามาชมบ้านสวนสวยๆนะครับ ที่หลายๆคนแอบ คาดหวังว่าอยากจะมีนะครับอาทิเช่นผมคนหนึ่งนะครับ อยากจะมีบ้านสวนแบบนี้บ้านเพิ่นก็ในนี้ก็จะมีสวนยางนะครับเพิ่นปลูกไว้ ข้างในนี่ก็จะเป็นสวนยาง มีไก่มีเป็ดมีห่านนะครับอยู่ข้างในนี่นะ เพิ่นก็จะเลี้ยงไว้ กินเจ้าของนี่แหละครับ มีไก่ ครับ ไก่ก็หาเคลียร์หากินอยู่แถวนี้แหละครับนี่ครับ มีต้นกาแฟอยู่ใต้สวนยางนะครับ ต้นกาแฟ ครับ แผงโซลาร์เซลล์ไฟในถนน ไฟข้างริมทางนะครับ ซุ้มนี่ก็เป็นซุ้มเสาวรสด้วยครับนี่นะ ซุ้มเสาวรส ครับ รอบๆนี่ก็จะมี ข้างถนนนี่ก็จะมี พริกด้วยครับ พริกนี่ครับท่านก็จะปลูกไว้แนวอยู่แนวกินนะครับ นี่ก็จะเป็นมะม่วง เขียวเสวยหรือเปล่าผมก็บ่รู้ด้วยครับอันนี้นะ มะขามเปรี้ยวยักษ์นี่ เป็นบ้านผสมผสานนะครับอยู่นี่เป็น หนาอยู่แห้งครับ ลมลื่น ในบ่อนี่ก็จะมีปลาด้วยครับนี่ครับบ่อ เพิ่นสิเลี้ยงปลาค่อไว้ด้วยครับในบ่อนี่ในบ่อในบ้านสวนเพิ่น บ่อข้างในนี่ก็จะเป็น ปลาช่อน ครับ มีต้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับอันนี้ก็ต้นพุทรา นี่ก็มะขามเปรี้ยวยักษ์ นี่ครับพุทรามะขามเปรี้ยวยักษ์ ต้นขนุน นี่ครับ ต้นมะพร้าว สวยงามครับสวนนี่ ถือว่า จัดสวน ได้สวยงามได้ลงตัวครับ นี่ครับ นี่ป้ายเพิ่งติดไว้ เกี่ยวกับปรัชญาเลยครับ ปรัชญาและเศรษฐกิจพอเพียงนี่ครับ ป้ายความรู้ ต่างๆ พิกัดอยู่นี่ก็สิอยู่บ้านนาโนนด้วยครับบ้านนาโนนตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นศาลาริมน้ำนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งบ้านสวนสวยๆบ้านสวนในฝันนะครับนี่นะ ที่หลายๆคนอาจ อยากมี นี่ครับ สวยงามครับ จัดสวนได้สวยงามแฮงครับนี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งครับ ครับร่มรื่นแฮงครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ เป็นตัวบ้าน ล้อมรอบด้วยต้นไม้เลยครับ ตัวบ้านเพิ่น มีหลายอย่างปลูกทุกอย่างเลยครับ หลายอย่างพืชสมุนไพร ไม้เลื่อย ยม ขาม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ เพิ่นได้ขายไปแล้วล่ะครับ ขามอยู่นี่ ขามนี่ก็ประมาณ 3-4 ปีครับ ถือว่าใหญ่เร็วแฮงครับ เพิ่นได้ปลูกไว้ครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับนี่ หน่วยใหญ่ครับ ยาวกว่ามือผมอีกครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ นี่ครับ ยาวส่ำมือเลยครับ เพิ่นได้ขายไปเบิดแล้วครับ อันนี้แค่เหลือหน่อยๆครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ ครับ พาเบิ่ง เต็ม ก็ถือว่ายังเหลือหลายอยู่ครับ นี่ครับ สวนเพิ่น ทางนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับม้านั่งเล่นนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวบ้านเพิ่น สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ สวยงามครับ อยู่นี่ ป้ายเพิ่นติดไว้นะครับ บ้านพอเพียงนะครับนี่นะ อยู่แบบพอเพียง นี่ก็จะเป็นดอกกุหลาบ นี่ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับ นี่นะออกหน่วยนะครับ สตรอเบอรี่ นี่ครับ ปลูกใส่กระสอบแบบนี้ ออกหน่วยพอได้กินอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบ่อประดับ นี่ก็เป็นม้านั่งเล่นม้าโยกด้วยครับนี่นะ อันนี้กล้วยก็เครือยาวดีครับ น่าจะเป็นกล้วยหอมคาเวดิสด้วยครับนี่นะ กอใหญ่แฮงครับนี่นะ เครือยาวแฮงครับ ลำต้นใหญ่ สมบูรณ์ครับกล้วยอยู่นี่ นี่ก็เป็นซุ้มนะครับ ซุ้มนั่งเล่น เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งวงบ่อนะครับ ว่าเพิ่นได้เลี้ยงหยังไว้บ่ เพิ่นก็อยู่แบบพอเพียง บ้านเพิ่นก็อยู่ติดคลองเลยเด้อครับนี่นะ นี่ครับ อ๋อ ในบ่อนี่เพิ่นได้เพาะหอยเชอรี่ไว้ครับ นี่ครับ ได้เพาะพันธุ์หอยเชอรี่ไว้ครับ เพาะไข่หอยเชอรี่ไว้ เลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยครับ นี่นะ มีสปริงเกอร์นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่นี่ครับลูกหอย นี่ครับ ลูกหอยครับหอยเชอรี่ เพิ่นได้เพาะเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ ทั้งนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่กับแหนแดงนะครับเพิ่นได้เลี้ยงไว้ ชื่อว่าสุดยอดครับโอ้ต้นมะม่วงกระดกแห้งครับ นี่ครับ ตะกี้มาเบิ่งต้นหน่อยๆเองครับ ตอนนี้ต้นใหญ่ดกแห้งครับบักม่วง เต็มเลยครับบักม่วง สุดยอดเลยครับ จักพันธุ์หยังนะครับผมกับบ่ฮู้กันนี่ เพิ่นได้ปลูกไว้ บ่อึดแนวอยู่แนวกินครับอยู่นี่ หอยเชอรี่ ใครอยากมาเบิ่งมาชมก็ เข้ามาได้เลยเด้อครับเจ้าของบ้านเพิ่นใจดีครับ เข้ามาดูงานได้ครับ อันนี้เป็นด้านในของบ้านนะครับนี่นะ ถือว่าสวยงามเลยครับ ทั้งโซนหน้าบ้านนี่ก็บักม่วงครับต้นน้อยๆก็ออกหน่วยดกคือกันครับนี่ มะม่วง ครับออกหน่วยดกแล้วครับ ครับ หน่วยเต็มเลยครับนี่นะ ทางนี้ก็จะเป็น แปลงผักปลอดสารพิษด้วยครับนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ มีผักคะน้าผักซี่ ผักซี่ใหญ่ผักซี่น้อย นี่ครับบักม่วงต้นน้อยๆก็ออกดอกแล้วครับนี่นะ <laughs> ต้นน้อยๆนะครับ ออกดอกแล้ว สมบูรณ์แน่ครับอยู่นี่ถือว่าพืชผักนานาชนิดสมบูรณ์นะครับ แต่ต้นมะม่วงก็สิมีผักหนอกว่าครับเนี่ยแม่นบ่ครับ มีใบกะเพรานี่ครับมะละกอ นี่ก็กล้วย โอ้ต้นใหญ่แฮงครับกล้วยต้นนี้ สมบูรณ์เนี่ยใหญ่ครับ ข้าวดีดบ่ครับนี่นะ กล้วยหยังบ่นี่นะ นี่ครับเพิ่นเตรียมถุงเพาะชำไว้หลายครับ เตรียมกาไม้ ครับ เพิ่นขยันครับ ขยันเนี่ยครับเจ้าของสวนเจ้าของบ้านหลังนี้ เพิ่นเกษียณออกมา เฮ็ดอยู่แบบพอเพียงเฮ็ดอยู่พอกินแบบพอเพียงนะครับ บ่ค่อยได้ซื้อหรอกครับ นี่ครับ มีแต่ปลูกแนวอยู่แนวกินไปเลยครับ นี่ครับ ต้นหมักส้มโอซ้ำนี่ก็ออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ หมักส้มโอด้วยครับนี่บ่แม่นบักนาว ส้มโอทับทิมบ่นี่นะคุณครับหน่วยหนึ่ง ใหญ่แน่แล้วครับใหญ่กว่าบักนาวแล้วคุณนะ สุดยอดเลยครับ ก็สิมี เทปกันแมลงนำเลยครับปลอดสารพิษ 100% ครับในสวนนี่ ถือว่าสุดยอดเลยครับ บ้านสวนจัดสวนได้สวยงามน่าอยู่แฮงครับ ครับ สุดยอดเลยครับ ครับผม กับ พามาเบิ่งบ้านสวน ในฝันนะครับ ที่หลายคนอยากมีแบบนี้นะครับ มีอยู่มีกินแบบพอเพียง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวสิหาคลิปวิดีโอดีๆเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ